ฮัลโหล พี่พิชาเองนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่พิชาพยายามจะดูเอ่อ The Voice ใน YouTube นะคะ ซึ่งแบบกำลังรอคนใจดีอัปโหลดให้ เพราะว่าที่บ้านไม่มีทีวี มีทีวีนะ แต่เดี๋ยวเอาให้ดู ทีวีนะคะ ทีวีพิชาตอนนี้เป็นง่อย ก็เลยเอาไปวางมาม่าครับ คือแบบมันดูไม่ได้มาสามเดือนแล้วอะแล้วก็ไม่มีใครซ่อมให้ แม่ก็ไม่สนใจ พี่ชายก็ไม่สนใจ พี่ชายก็ไม่สนใจเหมือนกัน คือแบบไม่ได้ดูทีวีมาสามเดือนเป็นบุคคลที่น่าสงสารมาก เวลาจะทำอะไรจะดูทีวีอะไรก็ต้องดูใน The Voice แรงเงาอะเพิ่งได้ดูเองตอนตอนที่ตอนนี้กำลังดูแรงเงาอยู่มุดตายังไม่ตายเลยอะโอ้น่าเกลียดป้าเหมือนแบบตามไม่ทัน แต่ก็พยายามจะตามให้ทัน ตามคนอื่นให้ทัน จะบอกว่าตั้งเดี๋ยวให้ดู นี่ ไม่เคยโชว์หน้าสดเลย จะบอกตั้งแต่ใช้ครีมนะ ดีมากหน้าดีมากดีเวอร์จริงๆ คือแบบคนทักว่าขาวขึ้น <laughs> ดีใจอะแต่คือจริงๆแล้วว่า อ่า พอยของพี่พิชาที่อยากให้หน้าตัวเองมันเป็นยังไง คืออยากให้หน้ามันตึง แล้วก็อยากให้แต่งหน้าติด อยากให้แบบริ้วรอยตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยหายไป เพราะว่าชอบเป็นภูมิแพ้ แล้วพอขยี้ตาบ่อยๆอ่ะ มันจะแบบจะเป็นรอยง่ายกว่าคนอื่น แล้วก็พี่พิชาเป็นคนแบบยิ้มเงี้ย ยิ้มเงี้ยปุ๊บ มันก็จะมีรอยขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย พอยิ้มปุ๊บเอาลง อ้าวตายแล้วรอยยังอยู่ แต่อันเนี้ยไม่อยู่แล้วอะ มันเหมือนแบบเติมร่องแบบเงี้ย เนี่ย คือเติมร่อง เติมร่องตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ให้หายไป คือตอนแรกตื้นขึ้น แต่ตอนเนี้ยไม่ ไม่มีแล้วแบบ หืม ชอบอะ คือมันดีจริงๆ แล้วคือครีมอันเนี้ยมีพี่วิชา แล้วก็พี่สาวลองใช้ แล้วคือให้ ให้ผลเหมือนกัน แต่อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าพี่ขาวสาวอยู่ เอ่อ ขาวอยู่แล้ว ก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ได้ ไม่มีคนทักเรื่องขาว แต่มีคน คนทักเรื่องสิวหาย แบบหน้าเนียนขึ้น ตึงขึ้น เหมือนแบบทำไปทำโบท็อกซ์หรือแบบอะไรร้อยไหมอะไรที่เขาทำ แต่อันเนี้ยแค่ใช้ครีมแล้วก็จบ คือมันจะมีวิธีการทาที่ถูกต้อง เดี๋ยววันหลังพี่วิชาจะมารีวิว แต่วันนี้จะมารีวิวสิว นี่ แน่ดูดิ มันเป็นผลพลอยได้มาจาก จากการนอนดึกอะ ปกติพี่พิชาแบบนอนห้าทุ่ม แต่ แต่คือตอนนี้นอนตีสามตีสี่ เพราะว่าติดการ์ตูนเนี่ย ดูโคนัน ติดโคนันแล้วแบบนอนอย่างเงี้ย สี่ห้าวันติดกันขึ้นอะ ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วแบบเพื่อน เพื่อนพี่พิชาที่ชื่อปิตินะคะ มันบอกว่าถ้าสิวขึ้นตรงแถวๆบริเวณแบบปากเนี่ย แปลว่ามีคนมาชอบ <laughs> ขึ้นมาทีนึงแล้วไม่เห็นจะมีใครมาชอบเลย ดูสิ น่าเกลียดมาก แต่เดี๋ยวจะลอง จะลองเอา เอาครีมที่เป็นเนื้อมอยเจอร์มาป้ายดู มาจิ้มดู แบบจิ้มให้เป็นก้อนแล้วก็นอน ดูซิมันจะหายหรือเปล่า ถ้ามันหายนี่คือแบบมันเป็นครีม ครีมมหัศจรรย์จริงๆที่แบบ แกจะรักษาทุกอย่างเลยเหรอ ฉันมีแค่แก ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องหาหมอด้วย แต่จะลองดู ถ้าเกิดว่าอาทิตย์หนึ่ง ไม่ ไม่ถึงอาทิตย์ เอาแค่สามวัน ถ้าสามวันครีมทำให้สิวเม็ดนี้หายได้จะมารีวิวว่ามันเจ็บแค่ไหน โอเค ไม่มีอะไรละ โอ้ อาทิตย์อาทิตย์นี้ The Voice เฉยๆเนาะไม่รู้เหมือนกันอะแต่แต่วีคที่แล้วว่าพี่คิงอะพี่คิงไม่รู้ชื่อคิงเออพี่คิงอะที่ใส่เสื้อสีเหลืองอะน่ารักมากเลยอะเขาร้องเพลงเพราะเนาะ ไปละ โชว์สิว บ๊ายบาย